วันนี้เพื่อนๆที่รักสุขภาพทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ เป็นวัน จันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือน พฤศจิกายนก็ได้ วันนี้จะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ด้วยการดูแลจุลินทรีย์นะครับ ก็ สำหรับหลายๆท่านอาจจะนะพอทราบข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับว่าเราเนี่ยคือใครนะครับเราเป็นมนุษย์นะกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอ share screen เลยนะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้รู้จักผู้บรรยายนะครับ ชื่อนาวากาศโทดรพงศ์ปณตพรหมานะครับ Elite Pro เจ็ด ก็อดีตรับราชการที่กองทัพอากาศ สิบเจ็ด ปีนะครับ แล้วก็ Early Retire จากกองทัพอากาศมาทำธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษอีก สิบเจ็ด ปี พร้อมกับเปิดแฟรนไชส์โรงเรียนสอนภาษาอีก ห้าสิบหก สาขา ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจอะไรอย่างอื่นนะครับ ได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับ Life Vantage ณ ปัจจุบันเนี่ยเกือบเกือบสี่ปีแล้วนะครับ อตอนนี้ไฟในตัวนะครับที่มีอยู่กับ Life Vantage ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้การเปิดสวิตช์นะครับของยีนในตัวเราเพื่อทำให้เราดีขึ้น แล้วก็ทำหลายๆอย่างได้มากขึ้นนะครับ เหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มสาวด้วย วิทยาศาสตร์แขนงใหม่ที่ชื่อว่า Nutrigenomics นะครับ หรือโภชนพันธุศาสตร์ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นตัวเราที่ดีขึ้นนะครับ ที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็อาจจะย้อนวัยเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูว่าจุลินทรีย์กับการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามีคนกล่าวคำพูดนี้นะครับ ก็บอกว่าถ้ามีคนกล่าวว่าเราเป็นมนุษย์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆในห้องนี้เนี่ยคิดว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับ ก็ลองตอบคำถามในใจนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยประกอบด้วยเซลล์นะครับ ตั้งแต่หัวจดเท้าในทุกๆอวัยวะรวมกันเนี่ยสามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์หรือ สามสิบเจ็ด trillion นะครับ ที่อยู่ในตัวเรา เรามีหนึ่งชีวิตครับ แต่มีหลายๆเซลล์นะครับ แต่ทราบไหมครับว่าในตัวเราเนี่ยนะนอกเหนือจากเซลล์แล้วเนี่ยเรามีเพื่อนที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามีนะครับ ก็คือจุลินทรีย์อีกหนึ่งร้อยล้านล้านชีวิตนะครับ หนึ่งร้อย trillion เลยนะครับ ก็เขาคือจุลินทรีย์ที่ยึดครองร่างกายของเรามากกว่าเซลล์ของเราซะอีกนะครับ ก็ใช้ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนที่พักอาศัยเป็นบ้านของเขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ เราจะสรุปว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะครับเรามีเซลล์เพียงแค่สามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์แต่มีจุลินทรีย์ถึงหนึ่งร้อยล้านล้านชีวิตถ้าเราส่องกล้องนะครับเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีจำนวนมากกว่าเราเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำกล่าวว่าเราคือนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มนุษย์นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราก็คือจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียนะครับก็แบคทีเรียในตัวผมนะอาจจะมีชื่อว่าพงปนดนะครับก็ยินดีต้อนรับจุลินทรีย์สำหรับหลายๆคนด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับเราคือผลรวมของการอยู่รวมกันระหว่างเซลล์สามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์กับจุลินทรีย์ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอีกหนึ่งร้อยล้านล้านชีวิตนะครับ ในทั้งหมดเนี่ยนะครับร่างกายของเราเนี่ยมีทั้งนะครับที่เรารวมรวมเรียกว่าจุลินทรีย์เนี่ยอาจจะเป็นไวรัสนะครับเป็นแบคทีเรียเป็นฟังไกนะครับโปรโตซัวเป็นยีสต์นะเรารวมรวมเรียกว่าจุลินทรีย์ก็แล้วกันนะครับเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับเขาอยู่ในทั่วทั้งร่างกายของเรานะครับอยู่บนหัวเราอยู่ผิวหนังเราอยู่ในจมูกอยู่ในปากอยู่ในตาอยู่ในร่างกายอยู่ในทุกส่วนของเรา แล้วก็หลายแสนนะครับก็เรียกว่าหลายหลายล้านนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบลำไส้ของเรานะครับก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับก็ถ้าจุลินทรีย์ดี เรารวมๆแล้วเรียกว่าโปรไบโอติกก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคงได้ยินคำนี้มาบ่อยๆนะครับพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเขา active มากในร่างกายหรือในระบบชีววิทยาของเรานะครับก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนนะครับเขาคืออวัยวะหนึ่งนะครับซึ่งเรามีอวัยวะหลายๆอวัยวะไม่ว่าจะเป็นสมองปอดหัวใจไตนะครับกระเพาะอาหารลำไส้ หัวใจตับนะอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็รวมแล้วเนี่ยไมโครไบโอมหรือจุลินทรีย์คือหนึ่งนะคือหนึ่งอวัยวะของเรานะครับที่มีหน้าที่เฉพาะเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีน้ำหนักรวมกันประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับมีหน้าที่เฉพาะของเขาเนี่ยที่ทำให้นะครับเราเติมเต็มอองค์ประกอบในชีวิตของเขาก็คือของเราก็คือการย่อยอาหารต่างๆก็ต้องบอกว่าเขาอาศัยร่างกายของเราเนี่ยเพื่อรับสารอาหารแล้วก็เป็นที่พักอาศัยของเราในขณะที่สิ่งที่เขามอบให้เราก็คือการ เพิ่มกระบวนการนะครับย่อยสิ่งต่างๆให้เราไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์นะครับการสังเคราะห์วิตามินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บี สอง บี สิบสอง วิตามิน เค กรดโฟลิกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาปกป้อง ร่างกายหรือ อาณาจักรของเขาก็คือร่างกายของเราเนี่ยให้ปลอดภัยจากสิ่งที่ลุกล้ำอาจจะเป็นแบคทีเรียที่ไม่ดีนะครับทราบไหมครับว่าตัวเราเนี่ยนะครับมียีนสั่งการนะครับมียีนสั่งการที่ช่วยย่อยไฟเบอร์เนี่ยเขาบอกว่ารวมแล้วเนี่ยประมาณสิบหกยีนด้วยกันมีน้อยมากเลยนะครับที่ร่างกายเราสั่งการแล้วไปย่อยไฟเบอร์นะครับแต่ยีนของจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยไฟเบอร์ได้เนี่ยรวมแล้วเนี่ยมีมากกว่า ร้อยนะหลายร้อยด้วยนะครับหลายร้อยยีนเพราะฉะนั้นนี่คือเรานะเป็นในฐานะที่เราเป็นสิ่งมีชีวิตเราได้มอบหมายการย่อยไฟเบอร์เนี่ยให้กับจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับให้เขาเนี่ยเป็นเสมือน ดี เอ็น เอ ของเราเลยทีเดียวถ้าจะพูดในวันนี้ว่าจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับก็คือสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการทำงานหลายๆอย่างในร่างกายของเราก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นในจำนวนหนึ่งร้อยล้านล้านชีวิตของเขาเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ร่วมกันกับเขาเท่านั้นเองนะครับมันสำคัญอย่างไรก็ต้องบอกว่าในการที่เขาอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับเขาสร้างฮอร์โมนนะครับหรือสร้างสารสื่อประสาทให้เราหลายๆอย่างลองดูว่าโดปามีนนะครับเป็นการหลั่งฮอร์โมนออกมาจากในระบบลำไส้ของเรานะครับเซโรโทนินนะครับซึ่งเป็นสารสมดุลของอารมณ์ต่างๆเป็น อารมณ์หรือว่าเป็น happy hormone ของเราเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยนะครับโดปามีนก็เหมือนกันนะครับเป็นสารสื่อสื่อประสาทระหว่างเซลล์ต่างๆวิตามินที่เขาสังเคราะห์ได้นะครับรวมทั้งทราบไหมครับว่ากลูตาไทโอนเนี่ยก็ถูกสังเคราะห์โดยจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทและเป็นวิตามินและเป็นสารที่จำเป็นที่สร้างในลำไส้ของเรานั่นหมายความว่าเราจะได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสิบข้อด้วยกันก็ลองดูนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าโหแต่ละข้อเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างภูมิต้านทานนะครับการลดการอักเสบลดอาการแพ้ช่วยการย่อยดีขึ้นภาวะไขมันพอกตับลดความเสี่ยงของโรคร้ายแรงในทารกลดอาการซึมเศร้าลดผลข้างเคียงจากยาปฏิชีวนะทำให้ผิวพรรณสดใสลดความดันเลือดลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จุลินทรีย์ดีให้กับเรานะครับอ่าเพราะฉะนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีที่เขาอาศัยอยู่ในร่างกายเราได้รับสารอาหารบางอย่างที่จำเป็นที่เขาต้องการได้รับแน่นอนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์เราเนี่ยเรามีอาหารในการรับประทานเช่นเดียวกันจุลินทรีย์ดีเนี่ยเขาก็มี อาหารที่จะต้องรับประทานที่เรารวมเรียกว่า พรีไบโอติก ฉะนั้นมีสองคำศัพท์แล้วนะครับ โปรไบโอติก เป็นการรวมเรียกชื่อจุลินทรีย์ดีนะครับ ส่วน พรีไบโอติก ก็คืออาหารของ จุลินทรีย์ดีนั่นเอง ทราบไหมครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยจุลินทรีย์ดีเขาอยู่ในระบบลำไส้เรา ถ้าเราไม่สามารถเติมอาหารให้เขาได้ เขาจะต้องหาอาหารเองนะครับ แล้วเขาจะพบอาหารนั้นเนี่ยในชั้นที่เป็นเยื่อเมือกหรือชั้นเมือกของลำไส้ เมื่อเขากินเยื่อเมือกนะครับ สมมุติว่าตอนนั้นเขาขาดอาหารนะครับ เขากินเยื่อเมือกในลำไส้ของเราแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดลำไส้รั่วนะครับ หรือลำไส้ทะลุนะเราคงเคยได้ยินสิ่งนี้เกิดขึ้นในหลายๆคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากจุลินทรีย์ดีจำเป็นต้องได้ได้รับสารอาหารนะครับ หรืออาหารของเขาแล้วเนี่ย เราจำเป็นนะครับ จะต้องดูแลเขาอย่างดี เรามาดูว่าอาหารที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ เขาบอกอาหารของเขาเนี่ยก็คือไฟเบอร์ที่ ละลายน้ำได้นะครับ ก็เรียกว่า soluble soluble fiber นะครับ ก็ตามในภาพเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าอินูลินเนี่ยก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีด้วยนะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องทานเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีก็คือ อ่า polyphenols นะครับ ก็คืออ่าจะเป็นพืชนะครับที่มีสีหรือผลไม้ที่มีสีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าการที่เรารับประทานอาหารเนี่ยนะครับ เราเคยมีคำพูดว่า we are what we eat นะ เราเป็นอย่างที่เรากินนะครับ วันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ว่า we are more than what we eat นะครับ ไมโครไบโอมหรือจุลินทรีย์เนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องได้รับสารอาหารที่เหมาะสมด้วยนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับจุลินทรีย์ดียังมีความอ่อนแอด้วยนะครับ ก็จะถูกทำลายแล้วก็ลดจำนวนลง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่จุลินทรีย์หรือเราเรียกว่า good guys เนี่ยนะครับ มีจำนวนน้อยลงเนี่ยเขาถูกนะเรียกว่า มีจำนวนของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะเกิดเป็นโรคต่างๆเหล่านี้ขึ้นนะครับ ในระบบ ลำไส้ของเรา ซึ่งมีคำกล่าวว่า โรคทุกชนิดเนี่ยเริ่มต้นจากลำไส้เราเกือบทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดเรานะไม่สนใจไม่ใส่ใจจุลินทรีย์ดีทำให้จุลินทรีย์ไม่ดีมีจำนวนมากขึ้น และยังทำให้องค์ประกอบต่อไปนี้เนี่ยมีส่วนทำให้จุลินทรีย์ดีเสียชีวิตด้วยนะครับ เช่นการกินยานะครับ โดยเฉพาะยาปฏิชีวนะต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการทำลายจุลินทรีย์ดี การทานอาหารที่ไม่เหมาะสมอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ภาวะความเครียดต่างๆ กระบวนการเกิดนะครับ ระหว่างการเกิดที่เกิดธรรมชาติกับการผ่าออกก็จะมีจุลินทรีย์ดีไม่เหมือนกันนะครับวิถีชีวิตของการทำงานนะครับรวมทั้งการย้ายถิ่นฐานจากเดิมเราอยู่ตามชนบทจุลินทรีย์ดีเนี่ยมีเยอะหลังจากที่เราเข้ามาใน สังคมเมืองนะครับการทานอาหารวิถีชีวิตต่างๆเปลี่ยนเพราะฉะนั้นภูมิประเทศที่เราอยู่อาศัยก็มีผลด้วยนะครับก็บอกว่าคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยกับคนไทยที่มีอยู่ต่างประเทศนะครับก็มีจุลินทรีย์ที่ไม่เหมือนกันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับภาพต่อไปนี้เนี่ยมีการทดลองทดสอบนะครับว่าตรวจสอบจุลินทรีย์ในหนูที่เป็นหนูผอมเนี่ยนะครับเขาบอกสกินนี่เนี่ยนะกับหนูที่เป็นเบาหวานหรือเป็นโรคอ้วนนะครับก็จะพบว่าจุลินทรีย์ทั้งหนูทั้งสองตัวถึงแม้จะเป็นฝาแฝดกันเนี่ยก็มีจุลินทรีย์แตกต่างกันนะครับในการทดลองมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเอาจุลินทรีย์ที่ดีจากหนูผอมๆเนี่ยนะครับมาใส่ให้หนูอ้วนนะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากหนูอ้วนเป็นหนูผอมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพและนะครับยังไม่เคยใส่ใจเรื่องจุลินทรีย์ดีๆในตัวเองนะครับวันนี้เราสามารถที่จะเติมจุลินทรีย์ดีๆเหล่านี้นะครับซึ่งเราเคยได้ยินชื่อเช่น Lactobacillus Bifidobacterium Enterococcus นะครับ Bacillus Pediococcus ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นชื่อที่แปลกๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการศึกษาและพบว่ามีความสำคัญต่อเรามากนะครับแต่การที่เราจะนะครับใส่เข้าไปในร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากของหลายๆคนเลยวันนี้ผมเสนอนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งโดยบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะครับชื่อบริษัท Life Vantage ถือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในแนวหน้าของการกระตุ้นยีนนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าวันนี้การเติม โปรไบโอติกนะครับ ให้เข้าสู่ร่างกายโดยเป็นจุลินทรีย์ที่ดีทั้งนั้นเลยหกสายพันธุ์ ชื่อผลิตภัณฑ์โปรไบโอโดยบริษัท Life Vantage นะครับมีความแตกต่างกันอย่างมากกับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดนะครับเรามาดูทีละอย่างนะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกแบบแคปซูลนะครับในขวดหนึ่งเนี่ยมีสามสิบแคปซูลแต่ละแคปซูลใส่จุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นในแคปซูลเนี่ยเป็นจุลินทรีย์หรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะเป็นเพื่อนเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราและแคปซูลที่นะครับได้รับการเรียกว่า ใช้เทคโนโลยีพิเศษนะครับชื่อว่า ดี อาร์ Cap ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีติดอันดับหนึ่งในสองของโลกนะครับในการที่ผลิตแคปซูลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราใช้แคปซูลธรรมดาเนี่ยจะสลายตัวนะครับเจ็ดนาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราทานจุลินทรีย์เข้าไปเนี่ยเขาจะไปถึงกระเพาะอาหารของเราและทำให้ เราไม่สามารถที่จะได้รับจุลินทรีย์ที่ดีเพราะเขาจะเสียชีวิตด้วยกรดในกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ดี อาร์ Cap เนี่ยจะช่วย delay นะครับตามชื่อเลย delay release cap นะครับ delay เวลาให้ถึงห้าสิบสองนาทีทำให้เราได้จุลินทรีย์เนี่ยมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าถึงหกพัน ล้านยูนิตนะครับหรือครอบครัวของจุลินทรีย์เนี่ยเข้าไปถึงระบบลำไส้ของเราเพราะฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่า นะครับ timing นะครับหรือเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราอยากจะเติมจุลินทรีย์แล้วทานเข้าไปเป็นลักษณะเป็นน้ำนะครับอย่างเช่นแลคโตบาซิลัสเนี่ยเขาจะเสียชีวิตจำนวนมากด้วยกรดในกระเพาะอาหารของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น timing is everything นะครับ a matter of timing เลยทีเดียวนะครับในหนึ่งขวดนะครับอันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในขวดหรือในผลิตภัณฑ์โปรไบโอของเรารวมแล้วเนี่ยจะได้ ห้าพัน ล้านถึง หกพัน ล้านยูนิตด้วยกันนะครับนี้เป็นข้อมูลของงานวิจัยนะครับว่าทำไมเราถึงใช้ตัวสายพันธุ์ต่างๆที่ใส่ลงในขวดนี้เพราะถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีส่วนในการที่จะทำให้เราดีขึ้นอย่างมากนะครับก็ มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้เราเติมจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกายของเราจากข้อมูลในวารสารทางการแพทย์นะครับที่อยู่ในวารสารที่เขาเรียกว่า Land Lancet นะครับ ในปี สองพันสิบแปด เขาบอกว่าเมื่อเราเพิ่มอาหารของจุลินทรีย์ก็คือทำให้จุลินทรีย์เนี่ยอยู่ได้มากขึ้นนะครับเราจะลดอัตราการตายจากทุกสถานการณ์เลยนะครับจากทุก สาเหตุเลยเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าวันนี้เราเพิ่มให้นะครับมีไฟเบอร์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในอาหารที่เราทานเนี่ยเราจะลดการเสียชีวิตในทุกสาเหตุนะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเราสามารถลดอาการเส้นเลือดตีบนะครับในสมองเนี่ยได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราสามารถลดการเกิดเบาหวานลดการเกิดมะเร็งลำไส้และลดการเกิดมะเร็งเต้านมได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรานะครับ เติมอาหารของจุลินทรีย์นะครับทำให้จุลินทรีย์เนี่ยนะครับมีชีวิตแล้วก็สามารถอยู่ได้นะครับจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าเมื่อมีจุลินทรีย์ดีเนี่ยเขาจะช่วยลด นะครับกระบวนการหนึ่งซึ่งเกิดในร่างกายของเราก็คือปฏิกิริยาที่เราเรียกว่า เอ จี อี นะครับอันนี้คุณน็อตเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้อย่างดีเดี๋ยววันหลังจะ ขอคุณน็อตมาอธิบายเรื่อง เอ จี อี เอส เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นปฏิกิริยาระหว่างน้ำตาลส่วนเกินนะครับถ้าใครมีน้ำตาลส่วนเกินเยอะเนี่ยเมื่อรวมกับโปรตีนแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นสาร เอ จี อี เอส นะครับทำให้เกิดความเสื่อมทำให้เกิดการแก่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่าถ้าเราสามารถลดน้ำตาลได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแปรรูปนะครับ เขาบอกว่ามีอยู่ในหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับรวมทั้งเนยถั่วซอสมะเขือเทศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับโปรไบโอติกช่วยลดการเกิด เอ จี อี ก็คือการที่น้ำตาลส่วนเกินกับโปรตีนรวมกันทำให้เกิดความแก่ทำให้เกิดความเสื่อมนะครับวันนี้ก็แนะนำนะครับว่าตัวผลิตภัณฑ์ของโปรไบโอนะครับซึ่ง ผลิตขึ้นโดยบริษัท Life Vantage เนี่ยมีนะครับจำนวนจุลินทรีย์ที่มากพอและมีอัตราการส่งถึงเป้าหมายนะครับก็คือลำไส้ของเราเนี่ยได้มากที่สุดตอนนี้เพราะด้วยเทคโนโลยี ของ ดี อาร์ แคป นะครับที่ใช้ในโลกทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมจากผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับในการกระตุ้นยีนที่ชื่อว่าโปรโปรแทนดิน เนิร์ฟ วัน และ เนิร์ฟ ทู ที่มีอยู่แล้วนะครับก็แนะนำเลยนะครับวันนี้ถ้าท่านสนใจดูแลสุขภาพนะครับและใส่ใจในการดูแลสุขภาพควรจะต้องใส่ใจในการดูแลสิ่งที่เป็นเพื่อนของเราในร่างกายของเราซึ่งต้องบอกว่าเราคือมนุษย์ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราคือแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์นะครับก็ยินดีต้อนรับจุลินทรีย์ทั้งหมดในห้องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ